คุณรู้หรือเปล่านะครับว่าจิ้งหรีดเหล่านี้นี่แหละอาจจะเป็นอาหารสำคัญของมนุษยชาติในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ องค์การอาหารและการเกษตรของสหประชาชาตินะครับหรือ เอฟ เอ โอ นะครับได้มีการคาดเดาเอาไว้นะครับว่าปี สองพันห้าสิบ นั้นนะครับโลกของเราจะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นถึง เก้าพัน ล้านคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการที่ เก้าพัน ล้านคนเนี่ยจะหาอาหารนะครับมารับประทานเนี่ยก็คงจะยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะให้สารอาหารอย่างโปรตีนที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์เราก็คือโปรตีนที่อยู่ในจิ้งหรีดนี่เองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำมาแปรรูปหรือทำเป็นอาหารได้หลากหลายมากเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ผมมาอยู่ที่นี่ครับ Global Bugs Asia นะและเราจะมาดูกันนะครับว่าการนำเอาจิ้งหรีดนี้นะครับมาแปรรูปหรือโปรตีนที่อยู่ในจิ้งหรีดนั้นนะครับจะเพียงพอนะครับต่อการช่วยโลกได้หรือเปล่า มาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ตอนนี้ครับ การบริโภคหรือการรับประทานจิ้งหรีดนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็ได้มีการรับประทานจิ้งหรีดเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในยุคนี้นะครับก็ถือว่าประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์นอร์เวย์สวีเดนทั้งหลายเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาสนใจบริโภคโปรตีนจากจิ้งหรีดมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเขาเห็นความสำคัญนะครับของกระแสรักโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Food Safety ความปลอดภัยทางด้านอาหารเอง หรือแม้กระทั่งการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับที่ได้มาจากการผลิตกระบวนการผลิตของโปรตีนจิ้งหรีดนั่นเองนะครับ ส่วนในประเทศไทยนั้นนะครับเราอาจจะยังไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้มากนัก เพราะฉะนั้นความต้องการหรือตลาดในเรื่องของการบริโภคเนี่ยก็เลยยังไม่ขยายไปในวงกว้างนะครับ
ตัวจิ้งหรีดเนี่ยนะคะมันมีมันมันเรียกว่า natural born protein มันเกิดขึ้นมามันก็เป็นโปรตีนให้เราเลย
ฮะ
เราเป็นผู้ผลิตนะคะเราเหมือนเป็นคนขายข้าวสาร คนขายเกลือ
ฮะ
คนขายเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำคือเรา ขายเป็นผง แล้วก็เราทำเป็นตัว snack ซึ่งเป็นจิ้งหรีดอบกรอบรสชาติต่างๆ ตามที่ลูกค้าขอมาแต่ในประเทศไทยเรายังไม่ได้
อ๋อนี่คือเราทำหมดเลย
launch เพราะว่าเราเรายังเราเน้นที่จะส่งออก
ครับ การส่งออกในแต่ละประเทศเหล่านี้มาตรฐานเนี่ยเขาต้องดูแลสูงมากเลย
ใช่ค่ะ ก็คือต้องผ่านมาตรฐานของเขาเรียกว่าเป็น food safety เพราะมันเป็นอาหารที่คนประเทศเขาต้องรับประทาน
ครับ
จะต้องผ่านเกรดของ อี ยู ต้องส่งผลแลบต่างๆ ขั้นสูงเลยทีเดียวไปให้เขาเพื่อที่ให้เขาอนุมัติ
อืม
เราถึงจะนำทำการส่งออกได้นอกจากนั้นตอนนี้กฎหมายของ
อืม
อี ยู กำลังจะปลดล็อกนะคะภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนข้างหน้า
ครับ
ซึ่งตัวนี้จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถส่งออกเป็นอาหารคน ได้ทั่วยุโรปนะคะตอนนี้ทางราชการของไทยก็ให้ความสำคัญตรงนี้
อื ม
แล้วก็กำลังผลักดันตรงนี้อยู่นะคะ
อืม โอ้แสดงว่าอนาคต ธุรกิจในเรื่องของสินค้าจากจิ้งหรีดเนี่ยมันก็จะโตขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนอะครับ
เอ่อพี่มองเห็นว่ามันไม่มีขีดจำกัด เนื่องจากว่ามันไปเป็นส่วนผสมของทุกประเภทอาหาร เช่น ถ้าคุณมองในซูเปอร์มาร์เก็ตคุณเห็นขนมปัง ติ่มซำพาสต้า สปาเกตตี้ แผ่นลาซัง หรือพวก snack ต่างๆ เขาไปแทรกในทุกผลิตภัณฑ์ได้หมดเลย มันเข้าไปรุกตลาดโดยที่ตลาดไม่รู้ตัว
เออ อ๋อ
ซึ่งคนที่คนที่รู้ตัวก่อนคือผู้บริโภคยุค millennium เนี่ย
ครับ
generation millennium เนี่ยก็คือเขาจะรู้ว่าเขาต้องการตัวเนี้ยเขาจะต้องไป สร้างกฎเกณฑ์ให้กับผู้ผลิตว่าเนี่ยสินค้าประเภทนี้เขาไม่เอาแล้วนะเขาอยากให้คุณเนี่ยมีสินค้าที่คุณ ช่วยโลก
แล้วโปรตีนจากจิ้งหรีดนี่ก็เป็นโปรตีนที่มีคุณค่าทางอาหารสูงด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากโปรตีนแล้วเนี่ยมันยังมี amino acid เก้าชนิด ซึ่งร่างกายของคนเราไม่สามารถผลิตได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีไคตินซึ่งเป็นเพื่อความสวยงาม
ครับ
ค่ะ มี zinc มี ธาตุเหล็กมากกว่านมอีก
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่แพ้นมอาจจะหันมารับประทานจิ้งหรีด
อ๋อ ครับ
เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการแพ้
อืม
ตรงที่มีน้องยืนอยู่ข้างในจะเป็นห้องแช่แข็งนะคะ
อ๋อ
เข้าไปดูข้างในจะเห็นว่าน้องเขาจะเอาจิ้งหรีดแช่แข็งจากในห้องแช่แข็ง
ครับ
มาที่จากุซซี่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เอามาล้างไหลน้ำทีเดียวด้วยน้ำดื่มทุกอย่างคือน้ำดื่มหมดข้างในนี้ เสร็จแล้วจากห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีการคัดเลือกคุณภาพต่างๆดูว่า
ครับ
จิ้งหรีดสะอาดสะอ้านไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะเข้าตู้อบค่ะ แล้วก็ควบคุมความร้อนความชื้นต่างๆ
อืม
สำคัญมาก
แล้วก็ต้องมีการฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลาค่ะ ไปดูห้อง
ครับ
บดผงกันค่ะ ห้องข้างในนี้เป็นห้องบดผงนะคะ
ครับ
จิ้งหรีดบางอันที่เราไม่ต้องบดบดผงเราก็จะเอาไปทำใส่ส่วนประกอบของ seasoning ต่างๆรสชาติต่างๆ
อ๋อ
ตามที่ลูกค้าต้องการในกระบวนการผลิตเราไม่ได้มีการนำสารเคมีหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาปะปน
ครับ ครับ
เราไม่ได้ใช้แม้กระทั่งสารกันบูด เพราะว่าตัวจิ้งหรีดเราเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างน้อยหนึ่งปีนะคะ เราต้องการให้มันเอาใส่ปากได้เลยแม้แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆ
คือเราไม่ใส่เลยใช่เออ
ก็สามารถที่จะบริโภคได้โดยที่ไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องกังวล คือเวลาที่เราผลิตผงเนี่ยนะคะ เราต้องใช้ตัวจิ้งหรีด สี่กิโลเพื่อที่จะผลิตผงได้หนึ่งกิโลนะคะ
อ๋อ
ลูกค้าญี่ปุ่นก็มีความชาญฉลาดเอาตัวผงไปผสมกับเกลือ
ครับ
เพื่อที่จะทำเป็นเกลือที่เอาไว้โรยข้าวญี่ปุ่น
อ๋อที่มีโปรตีนด้วย
นะคะ เขาเรียกว่า cricket salt ตัวนี้ก็เป็นตัวอูด้งค่ะที่ลูกค้าญี่ปุ่นเอาไปคิด
อ๋อ
creativity ของตัวเองก็คือทำเป็น
ครับ อุด้งจิ้งหรีด
ก๋วยเตี๋ยวอูด้งใช่ค่ะ
จริงๆโปรตีนที่ผลิตมาจากจิ้งหรีดนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปประกอบอาหารได้หลากหลายมากมายหลายชนิดเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งฟาร์มด้วยกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของฟาร์มนะคะ จะมีทีมงานทำงานในในในแนวตั้งนะคะ
ครับ
กล่องต่างๆเนี่ยที่เป็นกล่องดำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวจิ้งหรีดเต็มวัย ส่วนในห้องฝั่งนี้เนี่ยคือเป็นธนาคารไข่นะคะทางเข้าจะอยู่ด้านนั้น
อืม ครับ อ๋อ
ความชื้นจะสูงมาก แล้วก็จะต้องมีความร้อนสูงเพื่อที่จะให้เขา แตกเป็นตัว
อ๋อ ต้องร้อนด้วยชื้นด้วย
ร้อนด้วยชื้นด้วยนะคะ
อา
เราใช้เฉพาะจิ้งหรีดขาวก็คือ Acheta domesticus เป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ
อ้อ ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เลี้ยงค่อนข้างยาก ค่อนข้างจะ
อืม
sensitive ต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่าโปรตีน
ครับ
content ของเขาจะสูง เขามีชีวิตก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน เมื่อเขาอยู่ได้ สามสิบ วันเขาก็จะเริ่มการวางไข่
ครับ
การวางไข่เนี่ยเราจะวางหลายรอบ
อืม ครับ
สมมติเรามีรังอยู่ทั้งหมดร้อยรัง เราจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปวางไข่ เพื่อที่จะให้ตัวไข่เนี่ยไปเป็น
อ๋อ
generation รุ่นต่อไป
ครับ
เมื่อวันที่ สามสิบห้า เราก็จะมีการเก็บเกี่ยวเขา เพราะในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขาโตเต็มวัยแล้วจริงๆแล้ว
อ๋อ ครับ
ในฟาร์มในอนาคตที่เราจะขยายเนี่ยนะคะ ความสูงของเพดานตอนนี้มันเตี้ย
ครับ
นะคะ มันจะเป็น เก้า เมตร แทนที่จะเป็นประมาณ ห้า เมตรนี่นะคะ
อ๋อ
ซึ่งลักษณะนั้นเนี่ยคนเริ่มทำงานไม่ได้แล้วเราจะต้องใช้ระบบระบบ
ใช่
automation เข้ามาช่วย
อ๋อ
อันนี้เป็นการลองผิดลองถูกทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร
ครับ
เรื่องของการเลี้ยง เรื่องของการ harvest เขา
อืม
จนกระทั่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าฟาร์มข้างหน้าเราจะเป็นยังไง เราจะไม่เห็นรูปแบบนี้
มัน ครับ มันคือจุดเริ่มต้นในการสร้าง model ธุรกิจที่จริงจังนี้ไงครับ
ถูกต้อง ค่ะ คือความยั่งยืนเราเน้นไปที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ว่าเป็นธุรกิจสีเขียวที่มันจะไปต่อยอดให้กับธุรกิจรุ่นพี่ในธุรกิจอื่นๆ
อืม
ถ้าท่านเอาธุรกิจของโปรตีนเข้าไปเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของพวกท่านเนี่ย มันก็จะเป็นการประกาศว่าเขาเนี่ย ร่วมมือในการที่จะเดินไปสู่การจรรโลงสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะคะ
อืมอืม
การเปลี่ยนไม่ได้แปลว่าให้ท่านเลิกรับประทานเนื้อสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเลิกเลยหันหลังให้กับเนื้อสัตว์ไม่ใช่ เราต้องการให้มีการ
อืม
ผ่อนเปลี่ยน เล็กๆน้อยๆ
อืม
นะคะ จากการเนื้อทานเนื้อสัตว์ ห้า วันอาจจะลดลงเหลือ สาม วัน แล้วก็มาทานโปรตีนทางเลือก
อืม
เพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง เรามีเรื่องของ prototype ในในการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ย มันมันจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เราทำขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยที่เราเรียนรู้จากโรงงานนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้ที่โรงงานหน้า
อืม
นะคะ มันจะเปลี่ยนรูปแบบในการทำการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเคารพไว้ซึ่งสิทธิของสัตว์นะคะ
อืม
วิธีการทำงานเราจะต้องเหมือนกับว่าถ้าเป็นปศุสัตว์มันก็จะมีการฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าการฆ่าจิ้งหรีดเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าแบบเลือดตกยางออก ก็คือมีการลดก๊าซหรืออุณหภูมิต่างๆทำให้เขาหลับไปอย่างเฉียบพลัน
อืม อื ม
ต้องไม่มีความเจ็บปวด เพราะเพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเราจะถูก audit โดยต่างชาติ คือมันเป็นความละเอียดอ่อนมากนะ
เออ
เขาจะดูแลเลยว่าคุณมีการดูแล welfare ของสัตว์อย่างไร
คืออยู่ในมาตรฐานของการส่งออกไปต่างประเทศเลยอียู
ของอียูใช่ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ นอกจากมาตรฐานของสัตว์แล้วเขายังมาดูมาตรฐานของพนักงานเราด้วย
ครับ
ว่าเรามีการดูแลพนักงานเราในลักษณะไหน
อืม
ซึ่งตอนนี้บริษัทเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรื่องของ บี เอส ซี ไอ
ครับ
เพื่อที่จะประกาศให้เขาทราบว่าเรามีการดูแลพนักงานตามกฎหมายของยุโรป
อืม
ด้วยนะคะ ก็เป็นการอัปเกรดทุกสิ่งอย่างทำให้เขา
ก็คือ
ยอมรับประเทศไทยว่าเราไม่เราสามารถที่จะได้มาตรฐานส่งออกได้ แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างเงินให้กับชนบท
อืม
การที่เราไปตั้งโรงงานตามแหล่งต่างๆ มันก็จะทำให้คนไม่ต้องเดินทางเข้ามาในเมืองใหญ่เพื่อที่จะทำงาน ทุกคนทราบดีอยู่แล้วการเป็นสตาร์ทอัพเราต้องมีการระดมทุนเพื่อที่จะมาแก้ไขโจทย์ต่างๆ
อืม
เหล่านี้ ซึ่ง ทางบริษัทคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะมีผู้ประกอบการบางส่วนที่สามารถมีกำลังที่จะสามารถอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ส่งออกได้
อืม ครับ